สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านครับ วันนี้อยู่กับ Honda Scoopy i นะครับไฟเลี้ยวบังลมนะครับทุกท่านนะ ทีนี้นะครับรถคันนี้เขาบอกมาว่าจอดนานประมาณ 10 วัน หรืออาจจะ มีคนอื่นเอาไปใช้ในระยะ 10 วัน เพราะว่าเจ้าตัวไม่อยู่นะ ในระยะ 10 วันนี้เขาอาจจะเอาไปใช้ขับแค่ 2-300 เมตรนะครับจอดดับเครื่องแล้วก็สตาร์ทนะครับเป็นลักษณะไปซื้อกับข้าวภายในหมู่บ้านก็เลยทำให้รถคันนี้นะครับไฟชาร์จไม่ทันนะครับ อันนี้ก็คือข้อสันนิษฐานเพราะว่ารถสตาร์ทไม่ติดแต่ในเรื่องของคันสตาร์ทเท้านะครับ มันกดแล้วมันฝืดพอมันฝืดแล้วรอบเครื่องมันจะไม่ได้นะครับ มันก็เลยไม่ติดนะ อันดับแรกเราก็จะพาเพื่อนๆนะครับ ไปทำการวัดแบตเตอรี่กันก่อนเลยนะ เพราะว่าเราสงสัยว่ารถใช้งานระยะสั้นเนี่ยครับช้าๆสั้นๆใกล้ๆนะครับ มันชาร์จไฟไม่ทันนะครับ ทุกท่านนะเพราะว่าไดสตาร์ทมันจะกินแบตเยอะที่สุดนะ ทีนี้นะครับเราก็มาดูกันนะครับ ตรงนี้ เราเปิดมิเตอร์ไปแล้วนะครับ ในย่าน DC นะครับ 20 โวลต์นะครับ เพราะว่าแบตเตอรี่ 12 โวลต์เราก็ต้องตั้งค่าไปที่ 20 นะครับทีนี้เราก็จะทำการวัดดูนะ เห็นไหม ไฟมันมีอยู่แค่นี้มันไม่ติดแน่ๆอันนี้เปิดสวิตช์กุญแจค้างไว้นะ เปิดสวิตช์กุญแจค้างไว้นะครับอันนี้เป็นแบตเตอรี่ใหม่นะครับ เป็นแบตเตอรี่ใหม่นะทีนี้เราปิดสวิตช์กุญแจ อ้าวก็เท่าๆกันเลยนะครับ ก็แสดงว่าแบตปกติดีอยู่นะครับ เปิดสวิตช์กุญแจ นะครับ ก็ไม่ต่างนะครับ ก็ไม่ต่างนะครับ เห็นไหม นะก็แสดงว่าน่าจะเป็นที่เรื่องของแบตเตอรี่อ่อน เดี๋ยวเราทำการชาร์จแบตเตอรี่ก่อนนะครับ ในช่วงนี้เราก็จะไป รื้อถอดชุดห้องสายพานเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องของ คันสตาร์ทกันนะครับทุกท่าน
ครับทุกท่านเมื่อเราพูดถึงนะครับคันสตาร์ทเท้าของรถออโต้เนี่ยถ้ามันฝืดนะครับ เวลาเรากดลงไปนะครับ มันจะ ต้านแรงกดของเรานะครับ มันจะทำให้รอบเครื่องมันไม่ได้ที่รถมันจะสตาร์ทไม่ติดนะครับ ดังนั้นเราต้องถอดออกมาทำความสะอาดชุด เฟืองสตาร์ทให้คันสตาร์ทมันลื่นนะครับ เราจะได้กดคันสตาร์ทแบบต่อเนื่องนะครับ ทุกท่านนี่อันนี้เราแก้ไขแล้วนะครับ ทุกท่านมันดีดีแล้วนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อเราได้ทำการแก้ไขนะครับไปแล้วของเรื่องของคันสตาร์ทนะครับ ในส่วนคลิปของการแก้ไขขอยกยอดไปเป็นคลิปหน้าก็แล้วกันนะครับอ้าวนะครับเมื่อเราทำการเปลี่ยนไม่ใช่เปลี่ยนนะครับ เมื่อเราทำการแก้ไขคันสตาร์ทแล้วชาร์จแบตแล้วผลปรากฏว่าสตาร์ทไม่ติดเหมือนเดิมนะครับ เราก็นะครับได้ทำการถอดเอาหัวเทียนออกมานะครับ เพราะว่าสงสัยนะครับว่ารถสตาร์ทไม่ติดเนี่ยนะครับสตาร์ทเท้าบ้างละนะครับสตาร์ทมือบ้างละรอบมันไม่ถึงแต่ว่ารถมันฉีดน้ำมันอยู่นะครับทุกท่านนะ มันก็เลยทำให้หัวเทียนมันเปียกนะครับอันนี้ก็คือจุดที่เราสงสัยนะครับ ในการที่เราจะทำการ test หัวเทียนนั้นนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะว่า ให้เอาหัวเทียนเดิมไปอุดไว้ที่ฝาสูบก่อนนะครับ ค่อยทำการ test ไฟหรือว่า test หัวเทียนมิเช่นนั้นนะครับ แรงฉีดของน้ำมันกับแรงอัดมันจะดันน้ำมันออกมาแล้วมาเจอประกายไฟข้างนอก มันอาจจะทำให้ไฟไหม้ได้นะครับ อันนี้อันตรายนะครับ ฝากไว้ด้วยก็แล้วกันนะครับ ในเคสนี้นะครับเราก็นะครับ เปลี่ยนเฉพาะหัวเทียนนะครับ เมื่อเราทำการเปลี่ยนหัวเทียนไปแล้วนะครับเพื่อนๆนะรถของเราจะสตาร์ทติดหรือไม่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูมาชมไปพร้อมๆกันนะครับสำหรับเคสนี้นะครับ ถ้าจบ ก็คือดีไปนะครับ แต่ถ้าไม่จบละงานเข้าเลยนะครับ อันนี้ก็คือจุดที่เราสันนิษฐานนะครับ แต่จริงๆแล้วก็ ในเรื่องของสกูปปี้เนี่ย เวลาเรากดคันสตาร์ทลงมันคันสตาร์ทมันจะเบาเหมือน รถไม่มีกำลังอัดนะทุกท่านนะมันจะเป็นแต่ว่าก็ยังไม่ไปฟันธงตรงนั้นนะครับ ก็ฟันธงเฉพาะในเรื่องของ หัวเทียนบอดก็แล้วกันนะครับทุกท่าน ทีนี้นะเมื่อเรานะครับใส่หัวเทียนเข้าไปนะครับ เดี๋ยวลองทำการสตาร์ทดูว่าจะฟลุกติดไหมถ้าติดคือจบถ้าไม่ติดโอ้งานเข้าเลย แต่รถคันนี้มีน้ำมันปั๊มทำงานนะครับทุกท่านนะอ้าว สตาร์ทแล้ว ติดเฉยเลยนะครับ นั่นหมายความว่านะครับรถคันนี้นะครับ แบตอ่อนนะครับสตาร์ทมือเนี่ยรอบมันไม่ถึงแต่ว่าหัวฉีดมันฉีดน้ำมันมันก็เลยทำให้ หัวเทียนมันเปียกหัวเทียนมันบอดนั่นเองนะครับเพื่อนๆพี่น้อง FC นะก็ถือว่าโชคดีไปนะครับสำหรับคันนี้นะครับก็ไม่มีอะไรเสียหายมากนะครับ ก็ รถจอดหลายวันนะครับรถจอดหลายวันหรือว่ารถอาจจะขับช้าๆระยะทางสั้นๆใกล้ๆมีผลทำให้รถมันชาร์จไฟเข้าแบตเตอรี่ไม่ทันและก็อีกส่วนหนึ่งนะครับการขับขี่ระยะทางใกล้ๆเนี่ยหัวเทียนมันไม่ร้อนมันไม่ไปเผาคราบเขม่าที่ เกาะหัวเทียนมันทำให้หัวเทียนของเราบอดได้เช่นเดียวกันนะครับทุกท่านนะความเร็วต่ำย่อมมีผลต่ออาการบอดของหัวเทียนนะครับใส่หัวเทียนผิดเบอร์ก็มีผลเหมือนกันนะครับเพื่อนๆนะเราควรที่จะใช้เป็นหัวเทียนร้อนสำหรับรถเก่าแล้วก็รถขับขี่ระยะทางสั้นๆใกล้ๆนะครับพี่น้อง FC ครับ